ไปกินข้าวแล้วไปได้แล้ว ตัวใหญ่กินหมดแล้วเหลือแต่หมาตัวน้อยห้าตัว นี่นี่ห้ามไปตัวเองไม่เอาไม่เอากินแล้วไปไปไป ห้ามมายุ่งไปเลยไปเลย เออกินแล้วจะมากินอีกไม่ได้ ให้หมาตัวน้อยมัน ตัวใหญ่มันกินอิ่มหมดแล้ว เหลือบ้านโน้นอีกสองตัวเดี๋ยวต้องไปให้ครับ อีกสองตัวบ้านโน้นนะ ตรงกันข้ามนะ ตัวใหญ่กินหมดละสบายไปละ อ่าเมื่อเช้านี้ฝนตกไปหน่อยฮะ เพิ่งหยุดไป ไปไปไปไม่ได้ไปก่อนไปก่อนให้นี้กินอิ่มก่อนไปเลยไปเลยไป ไปห้ามมายุ่งไป ไปกินอิ่มแล้วห้ามมายุ่ง เสียนิสัย กินใช่กินนะ กินให้อิ่มไป อ่ะอันนี้ อ่ะกินไป อืมนี่ยังไม่หมดเลยนี่ หืม นี่ก็ยังเหลือเนี่ยนี่ ให้ตัวไหนกินเนี่ยนี่ดูเลยนี่ข้าวกับข้าวยังเหลือเนี่ย อ่ะกินลูก อืม หมาน้อยก็กินไม่มาก หมาใหญ่จะกินมากหน่อย